เสียงสนับสนุนตบมือให้เกียรติที่ผมนับนายกให้ลุยกว้างที ตัวเดียวตามหนักไม่โตกูไอ้พวกเนี้ยลั่นตัวเช็คโดยตาย แต่ถ้ากูนบนับโต๊ะมึงว่าเสือมึงไอ้เช็คโดมึงมาไม่เช็คโดสมบูรณ์อ๋อ อ่า จะเล่าความและไปตามดูประวัตินายกและของชาติแล้วที่ในเมืองไทยหนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดกูจำเม็ดขึ้นใจโปรดจำกันไว้และกูจะนับในกวังมโนนภกรนิติธาดาคนที่หนึ่งนั้นนะชื่อว่านายกรจงจำกันไว้จำให้แน่นอนจะขอกล่าวย้อนและคนที่สองต่อไป ท่านละคุณพลพยุหเสนาเป็นถึงท่านละพระยายังจำได้ไหมจะขอเล่าความคนที่ซ้ำต่อไปจอมพลปนันลายพิบูลสงครามคนที่สี่ ทิศสี่พันสีควงอภัยวงศ์ไม่ลืมไม่หลงยังจำได้ดีคนละที่ห้าชื่อว่านายทวีที่หกเสนีเจ็ดปรีดีพนมยงค์คนละที่แปดพันเรือตรีโดทวันนามสกุลยาวคลันละผมจำจนลงจะมานานนานละผมจักจะหงนามสกุลธรรมรงนาวาสวัสดิ์นั่นแหละหายคนละที่เก้านะผมมาจำจนหมดและชื่อว่านายพจน์อุสารศิลป์คนที่สิบจอมพลสฤษดิ์นั่นละไงคนที่สิบเอ็ดถนอมกิติขจรคนที่สิบสองนายสัจยาธรรมศักดิ์คนไทยและท่านรักเราท่านนาเป็นละคนดีคนที่สิบสามมันคือกฤษนั่นละสีพันแต่ละที่ผู้ใหญ่กำนันดีใจคนที่สิบสี่มันรู้กันแล้วตัวติ่งชื่อว่าธานินและคนไทยอิ่มเอมสิบห้าเกรียงศักดิ์สิบหกนายกเปรมติลาสุลานนท์สิบเจ็ดชาติชายและชุลละงาวันสิบแปดอนันต์ปัญญาและชุนสิบเก้าจินดาเกือคลานาประยูนคือได้ไรเพราะคุณละพฤกษภาทมินคนที่ยี่สิบเราไม่กินละไม่กวนลูกของแม่ตวนชื่อว่าชวนหลีกภัยยี่สิบเอ็ดบรรหารคงกันบานละพไทยไม่นานเท่าไรต้องมายุบสภาคนที่ยี่สิบสองพี่น้องยังปวดหัวทำเมินบาทลอยตัวไปทั่วเมืองไทยชื่อว่าชวลิตและคุณมันหมูลาดไว้น่าจับไปขายชายในไอเอ็มเอฟคนที่ยี่สิบสามมันรู้กันแล้วทั่วถึงชื่อว่าทักษิณและคุณจำได้ไหมโครงการทุกโครงการและโกงกันเกือบตายทั้งงานทนไม่ได้เลยต้องยุบสภาคนที่ยี่สิบสี่มันคนละดีที่สุดชื่อสุ ประยุทธ์ละมาแก้ปัญหาแก้ได้ไม่ได้และมานั่งในสภาคนที่ยี่สิบห้าบ้านเมืองต้องบุญวายชื่อนายนะสมัครสุนทานรเวทตัวทั้งนะประเทศเดือดร้อนกันเลือไหลข่าวยากมากแพงคนสาบแจ้งกันวุ่นวายยี่หกสมชายเป็นคนใต้เมืองนาครสมชายวงสวัสดิ์ลิการเมืองในยังอ่อนหนาวหนาวร้อนร้อนพันธมิตรไม่สันตาคนที่ยี่สิบเจ็ดมันเพชรบริสุทธิ์คนที่ยี่สิบเจ็ดและเหมือนเพชรและไม่ผิดชื่ออาณาพิเศษและเวชชาชีวะทำได้ไม่ได้คุณละค่อยจับตายี่แปดนั่นเลยนะ ต้องเป็นเทงเบ้งทอม ขอเสียงสนับสนุนให้ที่พี่น้อง พี่น้องนั่งกันได้คน ไอ้เจงนับตกฉันใครบุญเลย โอ้มันเบกน้ำไม่ลาวเสียงว่า โอ้ยเจงกูว่าไอ้มึงเจ๋งแต่ปนันกูครับมึงเจ๋งครับมึงเจ๋งงานไปหาเสียงกันจะปนัน เนี่ยกูไอ้ไปหาเสียง มึงไปตัวเดียว เออมึงคอยไปถึง เจ้าจะกูเล่จะไปวันนี้เพื่อเพื่อองค์ใจเช่งทุกชิ้นทุกตามีตก เฉยพอวันนี้วันเสาร์ต่อโปรวันอาทิตย์ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นี้ไปไม่ได้หาเสียง หากไปวันจันทร์วันจันทร์ก็ไปไม่ได้เฉยไปไม่ได้วันจันทร์วันโน้น เพราะต้องหาเสียงต้องออกเล่วันดีพอวันจันทร์วันโน้นหาไปวันการใช่ วันการนี่กูตามนะล่วงจับแล้วว่าวันการก็ไปไม่ได้แกว่าวันโรน โอ้วันการออกหาเสียงวันเล็กวันโรนหาไปวันพุธใช่ วันพุธนั้นตามบอกทีมวันดีนะแต่ว่าวันพุธมันวันเป็นวันหนาววันเปื่อยใช่ไหม พอวันพุธวันหนาววันเปื่อยเออเมื่อเห็นไม้คนตายก็ไม่ตรงซบน้ำก็ไม่อาบวันพุธ หาวันนี้ท่านก็คอยเดินทางวันนัดแต่ออกหาเสียงเอาเหลือกสักทีเอาใจวันนัดวันครูก็กูนึกว่าเหมือนมึงไงเลยเจ๋งวันนัดวันครูเอาเหลือกเอาใจเทวดีวันนัดฮัดชิดคิดรางครูใช่ไหมจริง วันนัดนี่ชิดคิดรางครูใช่ไหมเออ หากกูว่าไปวันศุกร์จะกันนะ วันศุกร์กันนายไปได้เนี่ยกันนึกนึกเล่เล่กูเล่ในตำราเล่กูไปเล่เล่จริงเออวันศุกร์ก็ไปไม่ได้แล้ว เฉยวันศุกร์วันหนาววันอ่าวันศุกร์นี่วันตุกตมจริง เคยออกอาเชียงเคยจะมักอบตจะมักนายกจำใจจะมักพี่อะไรจะออกอาเชียงวันศุกร์เดินไปจะมักวันศุกร์แล้วไม่ความมาตุกตมถูกไร ยกตัวอย่างอ่ะเบื่อมึงกับเบื่อวันนั้นวันจะมักกับวันศุกร์แล้วออกอาเชียงวันศุกร์ขึ้นไปวันศุกร์ศุกร์ตกตมตมปุ๋ยตมเปลือยอย่าที่แม่มหยก อุบาทเลยเปรียบนี่ แล้วไปวันน้อยไม่สักวันหนึ่งกลางเพื่อน กันวัวก้าเชียงแล้วไหวตรงกันกามแล้วคุยจำมือได้เพื่อฟันกันโยนี่ โอ้แล้วว่าข้าราชการนังวิจารณ์ แล้วข้าราชการนังวิจารณ์นอการเลือกตั้งเรื่องประมุขของเจ้าเวียงวัง พี่น้องหน้าเหมือนดังไม้ ยังวิจารณ์กันไม่ออกตอนนี้เหมือนกับกบเลือกใน จะตั้งซ่องชายยกหรือสี ตามนิทานพอจะกล่าวขอพระโยคี เออแล้วจะกล่าวข้อประโยคีนิมิตบากัสสปะบรมครู มีความรู้ที่แตกฉาน รักษาศีลพรหมจรรย์หรือหนุ่ยดลบันดาลดวงใจแทนที่คลอง ไม่มองมัว ได้รู้สิ้นดิลกว่านะหนุ่ยบรรยากาศความสามารถหรือเก่งกล้า ทราบปัญญาทั่ว มันจะทำนอมนำกายไม่มองมัวได้รู้ชั่วงั้นทัน ด้วยปัญญา เลี้ยงจิตเจ้าแสนช่วยได้สงสารอนาคตการและจอมควัน หนุ่ยยังมีปัญหา พ่อกับแม่ส่งแม่ปากเพียรเรียนวิชา แล้วให้รู้จักบุญคุณค่า แล้วอาจารย์หนังสาธิต โอ้ก่อนเธอจะไปนะนุย ออกควางลูกเออ พอแล้วก่อนเธอจะไปพอซ่อนเลยจงควัน เฮือกำหานั้นเข้ามาควังพอ ควังเติดควังลูกจำไว้ไม่ผิด แล้วผู้ชายมาเรือนถ้าเป็นเพื่อนต้องคิด ปิดตู้นอนใส่กลอนนี่ชับ เชื่อกันแล้วไม่ได้นะพวกผู้ชายปากหวานนี่ผูกกลองพูดปลิ้นพูดจนนิ่งลับ แล้วตั้งแก่ตั้งเท้าเพียวข้าวแวววับเอาเยื่องอยแล้วมันคอยตาคลุกปันละหอกกี่เสื้อปันนี้ลูกเออแล้วมันกระชากเชื่อยา แล้วปันลอกกี่เสื้อรอปันนี้เชื่อยาก็ยกเอาว่ากระชูคอลอลอลุบลุบ เอาเยื่อมาคอยมานั่งคอยตาคลุกอยากจะได้กลืนน้ำไหลคลอก ออกคนแก่แก่ยุคนี้มันเชื่อยากอายุมากอยากเด็กสิบหก แล้วระดับสวมานั่งคิดก็ตอกกอกเด็กอ่อนมาทุกนอนโรงพัก แล้วมาเป็นผู้นำมาทำเรื่องเจ้า มัดต่างแกดอยแกเสียลักแล้วแล และลูกคิดให้ดีและถ้าจะมีคู่รักพวกเขาบอกต่อมันหัวหม้อทั้งชุด และลูกพี่พวกครูกับลูกกิจและให้ดีปีตั้งปีเป็นหนี้ก็ไม่หลุด แล้วกำนันพอข้อนี้พวกยี่ก็ซาคลุดผู้ช่วยและผู้ใหญ่มันนี่ไงใกล้หลับนิสัยมันเสียโดยชอบบ้าเมียเพื่อน และนิสัยมันเสียชอบบ้าเมียเพื่อนเมียตัวเองนักการเลงย่ายะแล้วแล ซอจอซอวอรูปล้อก็อย่ารับมีมือที่ชอบกินเบียร์อบ และพวกเล่นพวกเมาจำไว้อยู่เอออย่าเข้ามาเป็นผู้ และพวกเล่นพวกเมาอย่าเข้ามาเป็นผู้แพ้เบียร์มัดเปล่าดอตอนเช้าไม่ลบมือ เมาแล้วตีเมียและตาหนุ่ยนี่ใส่เสียมันอย่าขบ เมาแล้วตีเมียนี่ใส่เสียก็อย่าขบในพวกแบบนี้เราบัดซี่คนตาย ตอนนู้จะจำคำอาจารย์สอน ออกอาจารย์เนอะ และหนูจะจำคำอาจารย์สอนอาจารย์นะติดตอนที่สั่งและลูกจะเชื่อลูกจะควัน อาจารย์เนอะ ศิษย์จะจำแล้วจะมา
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ โอ้นมัสการค่ะอาจารย์
เออหวัดดีเลยลูกเออ เออลูกวองวารินและสิ้นวารี เธอสองคนพี่น้อง ที่รักใครกันเหมือนผีเหมือนน้องความจริงแล้วเธอเป็นกษัตริย์ต่างเมืองลูกนะ แต่มาศึกษาวิทยายุทธวิทยาคมกับอาจารย์อาจารย์ดีใจ แล้วก็อาจารย์ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งลูกเออ นะ ที่เธอรักใครชอบพ่อที่นี่วันนี้อาจารย์อยากจะถามมาวิชาประเภทไหนวิชากันนั่งเน่งในบางลูกที่ลูกไม่เข้าใจก็บอกพ่อเลยลูกบอกอาจารย์ง่ายครูนี่บรู้วิชาลูกเออ
โอ้ดาบทขามันไม่มีวิชาแขนงไหนหรอกนะคะที่หนูน่ะไม่เข้าใจหนูทำไม่ได้หนูจำได้หนูทำได้ทุกกระบวนเพลงกระบวนท่าการันตีได้เลยนะคะอาจารย์ขา
เออชินวารีอะลูกว่องวารินก็บอกว่าก็ทำได้ชินวารีทำได้ไหมอะลูก
โอ้ดาบทขามันก็ไม่มีวิชาแขนงไหนเช่นกันนะคะที่หนูทำไม่ได้หนูทำได้ทุกกระบวนเพลงทุกกระบวนท่าเหมือนกับอย่างพี่คลองวารินนั่นแหละค่ะการันตีได้เลยทดสอบยังไหวเลยค่ะ
โรยเฮ้ เออแสดงว่าวิดีกูดเลยลูกนะ ไอ้หมอ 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 ไอ้ไรเลยที่เรียกกูเหมือนก้าวป่าหลงแต่แบบนี้ คือกูเรียกมึงกันมึงรู้ไหม คือจริงแต่กูสงสัย ในมึงสงสัยเลย เทล่วงพออาจารย์ว่าวิดีคูดวิดีคูดนั่นไอ้ไร คำนี้มันไม่สำหรับรู้กูเฉลยคืนฮะ เออแต่วิดีคูดวิดีคูดเออ ก็ถือว่าดีมากเลยเออบุยอะไรที่โบพันดีแต่ละ โอ้วิดีคูดวิดีคูดนี่ดีมากฮึ มึงไม่เชื่อมึงถามเลยแต่ <coughs> เออ จริงเหรอครับอาจารย์ แต่ อาจารย์ว่าวิดีคูดวิดีคูดเนี่ยไอ้หมอมันว่าดีมากเออใจแล้วลูกเก่งพอที่ไหนจะมาโอ้ยหมอมันเก่งเร็วล่ะ เออ แล้วไม่งั้นเลยครูเดินทางไปตัวร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำอันสนามบินนะถ้าภาษาเราเราเรียกว่าสนามบินนั่นเมืองนะ โอ้ถ้าภาษาเราวันเราเรียกว่าสนามบินฮึ แต่ก็ถ้าภาษาฝรั่งภาษากลางนะเขาไม่เรียกสนามบินเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า airport โอ้สนามบินนี่ airport ฮึ ทีนี้หนังสือเดินทางกันบ้านเรานะเรียกว่าหนังสือเดินทางเช่นว่าเราเดินทางไปมาเลเซียเดินทางไปต่างประเทศก็เรียกว่าหนังสือเดินทาง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่เรียกหนังสือเดินทางเลยล่ะแต่เขาเรียกอะไรเขาว่าพาสปอร์ตนะ อ๋ออันไอ้หม้อมันเข้าใจอ๋อพื้นล่ะหนังสือเดินทางมันพาสปอร์ต สนามบิน airport ทีนี้อาหารจีนนั้นเขาเรียกหรือมังเราไหม เราเลยมองกูคืออาหารจีนนั้นเขาเรียกว่าผัดตับ ไอ้เฮ้ยผัดตับ ทีนี้อาหารไทยนะผัดสายหมู ทีนี้ถ้าให้สมบูรณ์นะผัดไทยมันกินได้ทั้งเพ อ๋อ เออกูชนะนะของวันนี้นะกูบอกไงอันจากกันนี่ภาษาญี่ปุ่นเขาใช้ว่าไซโยนาระ อ๋อจากกันภาษาญี่ปุ่นว่าไซโยนาระคือ ภาษาฝรั่งก็เรียกว่า goodbye ภาษาลาวเขาว่าลาก่อนเด้อ ภาษาไทยลาก่อนลาก่อน ทีนี้ภาษาบาลีภาษา